Gated Recurrent Unit หรือ GRU นะครับ และ Long Short Term Memory Model นะครับ เป็น RNN ชนิดหนึ่ง เป็น RNN ชนิดย่อยที่มันอัปเกรดขึ้นมา คือทำให้มันสามารถ train ได้ง่ายขึ้นนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย มีอะไรที่เราจะต้องรู้บ้างเวลาเราต้องการนำ GRU LSTM ไปใช้นะครับ ขอเริ่มจากทบทวน RNN นิดนึง RNN คือการเอาเวกเตอร์ 2 อันมาต่อกัน แล้วก็คูณด้วย matrix อย่างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ vector hidden vector activation อันใหม่ขึ้นมานะครับ hidden activation vector ขอโทษครับ อันใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปคำนวณครั้งถัดๆไปนะครับ ก็คือจริงๆแล้วไอเดียมันก็คือประมาณนี้ แต่ว่า เวลาเขาเขียนกันบางทีเขาเขียนกันแค่นี้ก็คือเราบางทีเราไม่ต้องการรู้นะครับว่าใน RNN เนี่ยมันคำนวณยังไง เพราะมันมี RNN อยู่หลายชนิดนะครับ เราดูไปแค่ชนิดเดียวนะครับ โอเคเขาบางทีเขาจะเขียนว่า RNN cell ก็คือไอเดียคือมันได้input มาจาก 2 ที่นะครับ ก็คือจาก embedding แล้วก็คือจาก context ครั้งก่อนนะครับ แล้วก็เอามาเข้า RNN cell แล้วมันก็เอาไปบวกลบคูณหารอะไรสักอย่าง แล้วก็จะได้ context vector อันใหม่ออกมานะครับ อันนี้คือวิธีการ เขียนอีกแบบหนึ่ง และให้สังเกตในคลิปที่แล้วเราใช้ h ใช่ไหมครับ อันนี้เราใช้ c ละ เพราะว่าเวลาเราพูดถึง GRU เนี่ยเขาจะไม่ใช้ h เขาจะใช้ c แทนนะครับ ก็คือเราจะเรียกว่า memory cell นะครับ คือสิ่งที่มันจำไว้นะครับ ก็คือแค่เปลี่ยน ผมแค่เปลี่ยนคำศัพท์ในการใช้เฉยๆนะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับliterature นะครับ อันนี้คือแผนภาพของGated Recurrent Unit นะครับ หรือ GRU อันนี้แบบ simplify แล้วนะครับ ก็คือเราจะคิดว่าอันนี้เป็นGRU cell ที่มันครอบเอาไว้ก็ได้ แล้วเราจะก็ไม่ต้องดูไอ้ตรงนี้เลยก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูรายละเอียดการทีละส่วนทีละส่วนที่จริงแล้วการทำงานของมันไม่ได้ยากนะครับ ผมจะพูดถึงเวอร์ชันที่มัน simplify มาแล้วนะครับ จริงๆ มันมีเวอร์ชันที่มันไฮโซกว่านี้นิดนึง แต่ว่าเราลองดูไอเดียของการ gate นะครับ ว่าการเปิดปิดไฟเนี่ยมันมีผลกับเรายังไง โอเคอ่ะ step แรกลองดู component แรกก่อนนะครับ ก็คืออันนี้เป็น คล้ายๆกับ RNN ธรรมดา เหมือนกันเลยด้วยซ้ำไปนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนที่เราทราบไปอยู่แล้ว ถ้าเราทำ RNN คืออันนี้จะจบเลยนะครับ แต่ว่าเห็นว่า C memory cell ตรงนี้มี tilde อยู่ข้างบนนะครับ tilde ที่อยู่ข้างบนมันหมายความว่า มันเป็น candidate ของเรา เรายังไม่เอาไปใช้ เดี๋ยวจะเอามันไปแปลงเป็นโน่นนี่ไออันหนึ่งเราค่อยเอาไปใช้เป็น context นะครับ เราเลยมี tilde เอาไว้ โอเค อันถัดไป อันนี้คือ gamma u gamma u คือเป็น gating นะครับ gating แปลว่าอะไร แปลว่าเป็นเหมือน switch เปิดปิด เปิดปิดนะครับ เหมือนประตูรั้วก็ได้ แล้วแต่ใครจะคิดนะครับ ซึ่งให้ดู สูตรในการทำงานเนี่ยมันก็คล้ายๆกันกับ RNN ใช่ไหมครับ ก็คือนำ CT -1ก็คืออันเนี้ย กับ x เนี่ยมาต่อกันเห็นไหมครับว่า dependency มันเหมือนกันใช่ไหมมีลูกศรเข้ามา 2 อันจากแหล่งเดียวกันเลยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคืออันนี้ครับคือ sigma อันนี้ sigma อันนี้หมายถึง sigmoid หรือ logistic function นะครับ อันนี้เรียกว่า sigmoid function sigmoid function คืออะไร sigmoid function คือสิ่งที่ทำให้ เปลี่ยน map function เนี่ยให้มันเป็น 0 หรือ 1 0 แปลว่าฉันจะปิด 1 แปลว่าฉันจะเปิดนะครับ เหมือนเปิดปิดสวิตช์นะครับ แต่ว่ามันจะมีค่าที่มันอยู่กลางๆระหว่าง 0 กับ 1 ก็ได้นะครับ ก็คือ range ของฟังก์ชันนี้มันอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 1 แปลว่าเปิด 0 แปลว่าปิดนะครับ นี่คือ ID ของ gating นะครับ ก็คือ parameter ตัวนี้ก็คือเป็น gate นะครับ เป็นคอยหน้าที่เปิดปิด เราจะรู้ได้ไงว่าเปิดปิดมากแค่ไหนนะครับ เราก็ใช้ parameter WU นะครับ ก็จะเป็นอีก parameter matrix อันนึงนะครับ ที่เราจะมาใช้คำนวณ gate นะครับ ถัดมาพอเราได้ gate เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็นำ gate มาใช้นะครับ นี่เราจะใช้ไอ้ equation อันเนี้ย อ่ะอย่าเพิ่งไปดูนะครับว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวจะพูดกันในสไลด์หน้า ถ้าเกิดเราต้องการ context อันเนี้ย CT นะครับในการนำไป predict label ตรงเนี้ยก็เราต้องใช้อะไรบ้าง ต้องใช้ gating vector นะครับ ใช้ context ของครั้งก่อน เราก็ใช้ context ของครั้งใหม่ที่เราจะเอามาใช้หรือไม่เอามาใช้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะเอามารวมกันโดยที่ไอตัว gating vector เนี่ยจะเป็นกรรมการนะครับ ว่าจะเอาอันเก่าเข้ามาแค่ไหน เอาอันใหม่เข้ามาแค่ไหน นี่คือไอเดียนะครับ แต่ไอเดียคือเราต้องการเนี่ยเราต้องการ feature vector ตรงนี้เพื่อจะไป predict นะครับ โอเค เราเอ สมการหยุกหยุยหยุกหยุยเนี่ยมันแปลว่าอะไร ลองมาดูรายละเอียดนะครับ ก็คืออยากให้เห็นว่าอันนี้เรามีดู2เวกเตอร์นี้ก่อนนะครับ gamma u ก็คือสิ่งที่เราได้มาจากการ ทำเอาไปคูณ เอา a embedding กับ context ครั้งก่อนเนี่ยไปคูณกับparameter matrix อันหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ใช้ sigmoid function นะครับในการแปลงให้เป็น 0 กับ 1 เห็นไหมผมเลยมีดำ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 แปลว่าเราจะปิดมันนะครับ ถ้าขาวๆแปลว่าเราจะเปิดมัน เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้ ก็มันก็จะไหลเข้ามา ผมเลยวาดให้ดูเห็นไหมว่ามันไหลเข้ามานะครับ ไหลเข้ามาเป็นcontext อันใหม่ให้เรา ในส่วนของcontext เก่าเนี่ย c ของ t -1อันนี้ context เก่าใช่ไหมเห็นไหมฟ้าฟ้านะครับ ให้ลองดูสีไว้นะถ้าสับสน พอเราเอา 1 ลบเนี่ย1ลบ1ก็กลายเป็น0ใช่ไหม1ลบ0ก็กลายเป็น 1 ก็จะกลับกันจากเปิดเป็นปิดจากปิดเป็นเปิดนะครับ ก็คือเห็นไหมว่า ถ้าเกิดเราเปิดสองอันนี้ให้กับ context ใหม่เนี่ยมันก็จะปิด 2 อันนี้ให้กับ context เก่าก็คือ ไว้เลยบอกว่าอันนี้เป็น gating ไงครับ ก็คือมันจะเอาให้อันไหนไหลเข้ามาให้ไหนไม่ไหลเข้ามา เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เราได้มาเนี่ยตอนสุดท้ายเห็นไหมครับว่าเราปล่อยให้อันนี้เข้ามาใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วส่วนตรง 2 จุดเนี้ยเราปล่อยให้อันนี้ไหลเข้ามานะครับให้ของเก่ามันไหลเข้ามาไม่เอาของใหม่ แล้วก็ เขียวๆเนี่ยเห็นไหมว่าตรงนี้มันเทาๆใช่ไหมครับก็คือ ผมเอา 2 อันนี้มาเหมือนเฉลี่ยกัน ก็คือปล่อยอันนี้นิดนึงปล่อยอันนี้อีกหน่อยนึงแล้วเอามาผสมกันนะครับก็คือถ้าเกิดค่ามันไม่ใช่0ไปเลยไม่เป็น 1 ไปเลยเนี่ยมันก็จะเอา 2 อันมาผสมกันคือรับมาทั้งคู่ โอเค แล้วทำไมผมถึงเขียนว่า u เนี่ยแหละ u อันนี้ก็คือเป็นอัปเดตนะครับ ก็คืออยากให้รู้ว่าเราจะอัปเดตยังไงบ้างนะครับ ก็คือเราจะอัปเดตเอาของเก่าเข้ามาหรือเอาของใหม่เข้ามานะครับ เพราะเนี่ยก็เป็นหน้าที่เหมือนประตูนะครับ ว่าจะให้ของเก่าแค่ไหนของใหม่แค่ไหนนะครับ เอามารวมผสมกันให้ได้ ซึ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าอย่างนี้แหละมันเลยทำให้ ปัญหาของ vanishing gradient และ exploding gradient เนี่ย มันหายไปนะครับ ซึ่งมันมี proof ของมันอยู่ในการเพราะการทำ gating เนี่ยทำให้มันถูกคูณน้อยลงไปนะครับ อันนี้คือไอเดียของมัน ซึ่งทำให้มันไหลกลับไปทางซ้ายเนี่ยได้มาก เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นการคูณเฉยๆใช่ไหมแล้วค่ามันอยู่ระหว่าง 0 กับ 1 เพราะนั้นมันค่ามันก็จะไม่ระเบิดนะครับ มันก็จะไหลกลับไปจากขวาไปซ้ายได้นะครับ gradient ก็จะไหลได้ มันก็จะไม่มีปัญหานะครับทำให้ train ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะนั้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เราต้องคำนวณ gating เนี่ยมันก็แค่เพื่อที่ทำให้โมเดลของเราเนี่ยทำงานก็คือทำให้เรา train ได้ดีขึ้นแค่นั้นเองครับ ไม่ได้มี ความหมายทางด้าน linguistic หรือทางด้าน NLP ยังไงเลยนะครับ ก็คือเป็นความสำคัญทางด้านการคำนวณมากกว่าทำให้เราคำนวณได้ดีขึ้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ abstract มันออกไป แต่เราต้องทราบว่า GRU เนี่ยมันมี gate และ gate มันมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่าเราควรจะใช้มันเมื่อไหร่ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะคิดว่ามันเป็น black box ในอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า GRU เนี่ยที่จริงแล้วมันไม่ได้มีแค่สูตรสูตรเดียว มันมีหลายสูตรอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมนำเสนอแบบที่ง่ายไป แต่สุดท้ายเราก็คิดว่าอันนี้คือ GRU cell ซึ่งเราแค่ทราบก็พอว่า input เนี่ย input มันคือ context อันที่แล้วนะครับ รวมกับคำ ในปัจจุบันนี้เอามารวมกันโดยที่ผ่านเซลล์มันไหลโน่นไหลนี่เข้าไป โดนแปลง โดนปิด โดนเปิดอะไรเข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะได้Context vector อันใหม่ขึ้นมา memory cell อันใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็นำไป predict เป็นlabel ได้ นี่คือ ID ของ GRU นะครับ เพราะนั้น RNN ไอเดียของ RNN คือเราสามารถใช้ไอสูตรการคำนวณเดิมเนี่ยกับทุกตำแหน่งได้ใช่ไหมเราใช้กับคำแรกได้ เราต้องใช้กับคำที่ 2 ได้ ก็คือเรา reuse นะ คือเรา reuse context จากครั้งก่อนเนี่ยเอามาเป็น input ของครั้งถัดไป แล้วก็เอา input ใหม่เนี่ยคือ word embedding อันใหม่เนี่ย feed กลับเข้าไปใน GRU cell ด้วยนะครับ แล้วมันก็จะได้ C2 ออกมา memory cell ที่ตำแหน่ง 2 ก็คือนำ context ของทั้ง C0 C1 เนี่ยกับ embedding อันใหม่เนี่ยมารวมกันเป็น context ที่มันกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้ว context นี้ก็เอาไป predict ได้ แล้วก็เอาไป feed ให้กับตำแหน่งถัดไปได้ด้วยนะครับ อันนี้คือไอเดียของ GRU ซึ่งมันก็คือ RNN เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่สูตรที่การใช้คำนวณเนี่ยมันเปลี่ยนไป LSTM LSTM จริงๆ มันก็สูตรการคำนวณ แนะนำให้ไปเปิดหาดูเองดีกว่า เพราะว่ามันก็เหมือนเดิมครับ ก็เป็น trick ในการเปิดปิดเนี่ยพอ LSTM เนี่ยจะมี gate อยู่เยอะอยู่ประมาณ 3-4 gate นะครับ ผมก็จำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็จะต่างกันไปนิดนึง มันจะเก็บ 2 อันเพื่อที่จะ feed ไปทางขวานะครับ อันนี้อยากให้เห็นไว้ ก็คือว่ามันจะมี memory cell นะครับ แล้วก็ hidden activation hidden activation กลับมาแล้ว ต่างกันยังไงไอ้ hidden activation เนี่ยเราใช้สำหรับการ predict label โดยเฉพาะ แต่ว่าสิ่งที่มัน feed ถัดไปเนี่ยไอ้ memory cell เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการเปิดปิดเฉยๆนะครับ ส่วนอันนี้ เป็นหน้าที่เป็น context จริงๆ ที่จะถูกแก้ถูกผสมนะครับ ก็คือมัน เพิ่มสิ่งที่มัน feed forward ไปให้ฝั่งขวานะครับ คือจะมี2เวกเตอร์ละไม่ใช่แค่เวกเตอร์เดียวนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คิดว่ามันเป็น LSTM cell นะครับ ไม่ต้องนึกถึง equation ตรงกลางก็ได้ นะครับก็มันก็ในลักษณะเดียวกันกับ GRU นะครับ ก็คือเอานำมาต่อกันนะครับ แล้วก็ใช้ predict อันถัดไปได้นะครับ ส่วนอีกนิดนึงคือ LSTM cell เนี่ย มันต่างจาก GRU เยอะเหมือนกัน เพราะว่า พารามิเตอร์มันเยอะกว่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องการใช้กับโมเดลที่มันใหญ่มากพารามิเตอร์เยอะๆเนี่ยมันก็จะ train ลำบากตรงที่ว่ามันจะใช้เวลาเยอะนะครับ แต่ว่าก็ train ได้ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะครับ อาจจะจำเป็นต้องใช้ GPU นะครับ เพราะว่ามันต้องคำนวณเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดใช้ CPU มันก็จะนานกว่า อาจจะนานกว่าถึงแบบ 10 เท่านะครับ ก็ พอพารามิเตอร์เยอะขึ้นเราก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่แรงขึ้นในการฟิตนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องที่แรงๆ ไม่มี GPU เนี่ยก็สามารถใช้บน Colab ได้นะครับ เพราะว่าเขาให้ GPU กับเราฟรีๆ ในการ train โมเดลตรงนี้ อ่ะโอเค ลองย้อนกลับมา RNN นะครับ ก็คือจริงๆแล้วเวลาเขาพูดถึงเนี่ย บางทีเขาเวลาพูดถึงว่า RNN เขาจะหมายถึง LSTM บางทีพูดว่า RNN เขาพูดถึง GRU นะครับ เพราะว่า RNN เป็นชื่อกว้างๆนะครับ เขาก็จะวาดรูปเป็นแบบนี้ เวลาเขาจะอธิบายว่าเขาใช้โมเดลอะไรในการทำ task หนึ่งเนี่ย บางทีเขาก็ใช้แค่รูปภาพประมาณนี้นะครับ แต่บางทีเขาก็ขอคลุมไว้นิดนึง เพราะว่าขี้เกียจเขียนนะครับ ก็เป็นกล่องยาวๆ ที่ครอบคลุมหลายๆembedding นะครับ แล้วก็เขียนว่า RNN อันนี้เป็นวิธีการเขียนไดอะแกรมที่นิยมกันนะครับ เวลาไปอ่าน paper หรือไปอ่านบล็อกต่างๆนะครับ เขาจะเขียนเป็นประมาณนี้ โอเค สรุปนะครับ Gated Recurrent Unit และ LSTM นะครับ RNN ทั่วไปเนี่ยเวลาเขาเรียกกันเขาจะเรียกว่า Vanilla RNN Vanilla เป็นรสชาติของไอศครีมที่มัน basic ที่สุดใช่ไหมจืดที่สุดที่ไหนที่ไหนก็ต้องทำก็คือเขาจะเรียกว่า Vanilla RNN นะครับ ก็คือเป็นแบบพื้นฐานที่สุด ถ้าเกิดเขาต้องการจะพูดถึง RNN จริงๆ ก็จะพูดว่า Vanilla RNN นะครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเขาจะพูดถึง GRU กับ LSTM นะครับ เวลาใช้คำว่า RNN เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จริงๆ แล้วมัน train ง่ายขึ้น เราไม่ต้องคิดเยอะว่า เอ๊ะ มันจะเจอ exploding gradient หรือเปล่า เจอ vanishing gradient หรือเปล่า เขาจะใช้ GRU ไปเลยเดี๋ยวมันก็ใช้ LSTM ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ลำบากเกินไป ไม่โมเดลที่ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ก็จะใช้ LSTM ไปเลย ซึ่งมันมาแก้ปัญหาในส่วนของ vanishing gradient นะครับ แล้วก็ exploding gradient ด้วย แต่ว่าข้อเสียคือ parameter มันเยอะนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการ train เนี่ยมากออกไป แต่ performance โดยส่วนใหญ่แล้วจะดีกว่า vanilla RNN ครับ